ครับสวัสดีพี่น้องชาวพุทธที่รักยิ่งครับ กับผมศาสตราจารย์ดรดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์ประธานชมรมพิทักษ์พุทธศาสนา วันนี้ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ถือว่าเป็น วันสุดท้ายของเดือนนะครับวันนี้เราได้อยู่ที่วัดป่า วัดเขาเขื่อนลั่นนะฮะพี่เหน่ง
ครับ
พี่จูครับเราเดินทางมาถึงวัดเขาเขื่อนลั่นเนื่องจากมีภารกิจที่กรุงเทพ ก็เลยแวะเข้ามาดูปัญหาเนื่องจากท่านเจ้าวาดเองนะครับได้ร้องเรียนแล้วก็ได้นำเสนอข้อมูลหลายมุมมองที่ ให้เราได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับ ผมกำลังยืนอยู่ที่ วัดเขาเขื่อนลั่นนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ด้านหลังเป็นพระพุทธรูปใหญ่ ซึ่งเป็นเดิมที่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ก่อสร้างวัดนะครับณปัจจุบันเรือนจำ คลองไผ่นะครับได้ยึดพื้นที่ตรงนี้ออกไปประมาณหลายไร่เศษนะครับแล้วก็ได้รื้อกุฏิไปประมาณหกหลังแล้วก็ระบบประปาระบบน้ำทั้งหมดนะครับได้ทุบทำลาย อาจจะมีสัญญากันหลอกลวงๆนะฮะสัญญาลวงๆโดยการรื้อทั้งหมด โดยใช้งบประมาณแค่พันเดียวแต่มีแมคโครเข้ามาทำงาน พี่น้องครับ โดยให้เหตุผลว่าจะขอ เอาพื้นที่ที่ส่วนยึดคืนจากวัดนี่มาสร้างเป็น สถาบันพัฒนาข้าราชการ ของกรมราชทัณฑ์นะครับในเรื่องนี้เราได้ได้พูดคุยในที่ประชุม ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมในวันนั้นนะครับสุดท้ายท้ายสุดเราก็ทักท้วงว่าคุณขอไปนี่กี่ปีแล้วคุณไม่เห็นทำอะไรเลยสุดท้ายท้ายสุดครับ ด้วยการที่ปรับตัวทันหรืออะไรไม่รู้ก็เลยมาสร้างพระพุทธรูป องค์นี้นะฮะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับว่า อ่า ฉันยึดมาฉันก็จะมาสร้างพระพุทธรูปนะฉันไม่ได้ไปทำส่วนบ้านพักตากอากาศอย่างที่เป็นคำเล่าลือนะฮะแล้วก็มีการสร้างถนนคอนกรีตเข้ามาในพื้นที่นะครับ แล้วก็ปักปันเขตแดนอย่างชัดเจน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำที่ดูแล้วห่อเหี่ยว พี่น้องครับ ที่ตรงนี้เป็นที่ ของกรมธนารักษ์ซึ่งเรือนจำขอใช้ซึ่งมีอาณาบริเวณประมาณเป็นหลายแสนไร่แต่เรือนจำมาเจาะจงเอาเฉพาะที่วัดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ออกตะแบงออกเนื่องจากว่าจะเอามาแล้วยึดมาเพื่อที่จะทำบ้านพักตากอากาศหรืออะไรผมไม่รู้แหละ แต่ในข้ออ้างก็คือว่าจะมาทำ สถาบันพัฒนาข้าราชการของกรมราชทัณฑ์ สุดท้ายท้ายสุดแย่งที่วัดมาแต่ก็มาสร้างพระพุทธรูปตรงนี้ซึ่งจริงแล้วถ้าเขามีเจตนาที่จะสร้างพระพุทธรูปเอามาสร้างในที่วัดก็ได้นะพี่เด่งเนาะ
ใช่ครับ
เพราะมันเป็นการใช้ประโยชน์ร่วมกัน หรือสร้างเสร็จจะเอานักโทษมาบำบัดมาดูแลมาอะไรที่มันอบรมธรรมะศีลธรรมอยู่ในวัดก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องยึดที่นะครับอันนี้คุณมารื้อกุฏิออกไปเป็น ไม่รู้อ่าหกถึงแปดหลังแล้วก็มารื้อระบบประปาของวัดมารื้อทุบอะไรต่อมีอะไรทำให้เสียหาย
ปิดทางขึ้นลงวัด
อันนี้จึง เป็นความที่ฟังดูแล้วก็ไม่สมเหตุสมผล
ไม่สมเหตุ
นะพี่เด่งเนาะ
เมื่อครั้งหนึ่งนี่ผมเคยเข้ามาแล้วก็มาทำคลิปที่นี่นะ
อ่า ใช่
ผมก็บอกไว้แล้วถ้าคุณมาสร้างเป็นที่พักที่อาศัยนะผมแช่งไว้แล้วไง ถ้าใครมาอยู่ที่นี่นะผมจะบอกให้นะ
อ่า ชิบหาย
รถชิบหายนอนไม่ได้หรอกครับตาย
ครับ ครับ
เจ้าวัดเจ้าวาหักคอคุณตายแน่แต่ตอนนี้คุณรีบไหวตัวทันนะคุณมาสร้างเป็นพระพุทธรูปสาธุ
เออเออ
ผมสาธุด้วยนะครับ
ครับ แต่ที่แต่ที่ยังเป็นของเรือนจำอยู่นะบุกเข้ามาแล้วก็มาปักปันเขตแดนเอาเป็นของเรือนจำทั้งหมด
ไม่ได้ครับ ใช่ครับก็ ครับ
นะครับตรงนี้ยังไม่ได้เป็นข้อยุติที่ชัดเจนนะครับแต่คุณก็มาสร้างแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรายังติดตามอยู่วันนี้เราลงพื้นที่เพื่อที่จะมานำข้อมูลบางส่วนเพิ่มเติมเพื่อที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ
ครับ
และยื่นเรื่องนี้กับกรรมาธิการ ของสภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการศาสนานะครับให้ลงพื้นที่และมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้มันเกิดความยั่งยืนนะครับจริงแล้วอย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะว่า
ครับ
กรมราชทัณฑ์เนี่ย ขอใช้พื้นที่ของกรมธนารักษ์เนี่ยเป็นแสนไร่นะครับแต่มาเจาะจงเอาเฉพาะตรงนี้ซึ่งไม่กี่ไร่เองนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ตลกแล้วพื้นที่ที่เรือนจำดูแลอีกยังเป็นป่าเป็นเขาอีกเยอะแยะทำไมไม่ไปทำนะฮะมุ่งประสงค์เอาเฉพาะตรงที่มันเป็นหน้าผาเป็นวิวอะไรทำนองนี้ซึ่งมันสัมผัสได้
คือ ครับท่านอาจารย์การสร้างเรือนจำมันต้องไปอยู่ในที่ไม่มีชุมชนใช่ไหมไม่ไม่ต้องมีที่ที่ว่าสวยงามต้องไปอยู่อีกอีกอีกที่หนึ่งอะฮะอีกมุมหนึ่งไม่สมควรจะมาอยู่กับกับติดกับวัดนะครับหรือก็เป็นที่สวยงามอย่างนี้มันไม่ที่โชว์นะไอการสร้างเรือนจำมันต้องไปอยู่ในที่ห่างไกล
อ่า อีกมุมหนึ่งอ่า ครับ อันนี้มันสร้างสร้างเรือนจำให้มีวิวให้มีวิวให้นักโทษดูวิว
ครับ อันนี้
สร้างทับซ้อนที่ด้วย
อ่าโอเค
ประมาณนั้น
นะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องว่า เรายังตามเรื่องนี้อยู่นะครับ และเราจะ เชิญกรรมาธิการลงพื้นที่
ครับ แล้ว
ให้
เดี๋ยวผมฝากอีกสักนิดนึง
ครับ
ผู้ใดก็ตามเนี่ยครับที่คิดจะเบียดเบียนเรื่องทางวัดนะครับทั่วประเทศไทยให้จำไว้ว่าชมรมพิทักษ์พระพุทธศาสนาโดยท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุษฎีวัฒน์แก้วอินทร์และทีมงานจะตามท่านไปทุกที่
เช็คบิน
จัดการทุกเม็ดนะครับใครที่คิดทำกับศาสนาพระพุทธศาสนาวัดวาอารามท่านเจอกับทีมงานแน่นอน
ครับ
รับรอง
ครับ
ครับ
เจอกันไปคุยกันเนาะไปคุยกันหาแนวทางครับผม
ก็ไปคุยกันนะครับ อยู่ไม่เป็นสุขก็แล้วกันถ้าคิดเบียดเบียนวัดนะครับผมบอกแค่นี้
โอเค อ่าโอเคโอเคครับ
ครับผม
ในคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับได้ร่วมกันติดตามกรณีล่าสุดของวัดเขาเขื่อนลั่นที่นี่นะครับ และเราจะมีความคืบหน้ารายงานพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ คลิป
สวัสดีครับ